จับตารอชม เนท My Mate Nate เตรียมตัวเป็นตัวแทนคนไทยขึ้นชกมวยที่ต่างประเทศค่ะ ก็ต้องบอกว่าแม้จะมีสายเลือดอเมริกันแบบ 100% แต่ก็ยกให้เป็นประเทศไทยบ้านเมืองของตัวเองไปเลยล่ะค่ะ ยูทูบเบอร์หนุ่มคนดังอย่างเนท My Mate Nate และอีกไม่นานก็เตรียมจะขึ้นชกมวยในฐานะตัวแทนของประเทศไทยค่ะ บนเวที Influencer Boxing ที่ประเทศอังกฤษเป็นรอบที่ 2 ด้วย ซึ่งเป็นการเปิดตัวคู่ชกออกมาแล้วนั่นก็คือดาราและยูทูบเบอร์ชาวบราซิล ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่ใน YouTube กว่า 44 ล้านคน และสำหรับการขึ้นชกในรอบนี้ เน็ตก็ตั้งใจฟิตซ้อมอย่างหนักเพราะเป้าหมายของเขาคืออยากจะคว้าชัยชนะมาให้กับชาวไทยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวเคยออกมาเผยความรู้สึกสำหรับการขึ้นชกในฐานะตัวแทนของประเทศไทยด้วยว่า ถึงแม้ผมจะเป็นอเมริกัน 100% แต่ผมภูมิใจจริงๆ ที่ได้เป็นตัวแทน ชื่อประเทศไทยในการแข่งขันครั้งนี้ ไทยคือประเทศที่บ้านของผม ผมมีคนรักที่นี้ มีทีมงาน มีบริษัท และผมเริ่มสร้างตัวก็มาจากประเทศไทย มีทุกวันนี้ได้ ขอบคุณแฟนคลับ 13 ล้านคนที่เชียร์ผมและอยู่ข้างๆผมเสมอมาโดยตลอดค่ะ